H Plus Channel.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับวัยเก๋านะคะคลับของคนที่ยังมีไฟอยู่ค่ะ
เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 11:15 ถึงเที่ยง 45 นำเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ดูแลสุขภาพกันนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในโดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ต้องดูแลใส่ใจกันเป็นพิเศษนะครับ
ใช่แล้วค่ะแหมวันนี้นะคะเรามีกองเชียร์นะคะมาเต็มสตูของเราเลยทีเดียวนะคะเป็นผู้สูงวัยด้วยวัยเก๋าของเรา
ครับ มาจากไหนฮะเนี่ย
อันนี้มาจากนี่เลยค่ะที่ดอนเมืองนี่เอง
ชมร มผู้
ค่ะ
สูงอายุ
ค่ะ
นะครับจากดอนเมืองนี่เองนะครับขอต้อนรับด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
ใช่เขต 3 ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะวันนี้มา
<laughs> น่ารักมากเลย
ร่วมรับชมรายการกับเรานะครับและเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเราในรายการด้วย
ใช่ใช่ ค่ะ
วันนี้มีกิจกรรมมาฝากด้วยนะฮะ
อ๋อมากมายเลยนะ
เอ๊ะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นน้องแหม่มเห็นน้องแหม่ม
ไม่ เมื่อกี้เห็นรู้สึกว่าผู้สูงวัยคนหนึ่ง
ฮะ
ยังดูดีอยู่เลย
อ๋อ หน้ายังเต่งตึงอยู่เลยนะ
หน้ายังเด็กอยู่เลยไปดึงไปร้อยไหมอะไรที่ไหนมาหรือเปล่า
ต้องสอบถามเขาดู
อ๋ อเป็นน้องทีมงานเราใช่ไหม
น้องทีมงานน้องทีมงาน
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้กล้องแพนไปมีชะงักด้วย
ใช่ใช่เราก็ดูเอ๊ะคุ้นๆนี่หว่า
นะฮะไปหลบอยู่แล้วกลืนสภาพไปเลยทีเดียว
ใช่เห็นหน้าหมวยๆ ค่ะ
วันนี้คลับวัยเก๋ามีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะได้ติดตามกันแต่ว่าในช่วงนี้เราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรากันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเริ่มต้นด้วยนะคะ
นะครับ
SKS Detox นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการท้องผูกถ่ายท้องยากนะคะให้ SKS ช่วยคุณผู้ชมค่ะ2กล่องนะคะจะอยู่ในราคา 1,125 บาทนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอทีวีนี้ค่ะ
ขอบคุณเครื่องใช้ไฟฟ้า Otto Not a Choice of You ด้วยนะครับให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกเล่นกิจกรรมกับเรานะครับวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเล่นกัน
ค่ะ ใช่
เพียงคุณทายว่าเมนูที่เราจะบอกคุณผู้ชมต่อไปนี้เป็นเมนูอะไร
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าตอบถูกก็รับไปเลยครับวันนี้เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้จากออโต้นะครับมอบให้มูลค่า890
อ่า
บาท
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
เอาละฮะมาดูกันดีกว่าวันนี้เรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเก่าอัปเดตวันนี้เราจะไปแนะนำการรับประทานอาหารชีวจิต
ค่ะ ใช่ดูแลผู้สูงวัยยังไงด้วยอาหารชีวจิต
มันมีข้อดีข้อเสียนะฮะเดี๋ยวจะไปติดตามกัน
ใช่ ค่ะ
นะครับส่วนในช่วงของเก่าๆวันนี้ค่ะ
ของเก่าๆวันนี้น่าสนใจมากๆนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความดันโลหิตสูงกับผู้สูงวัยค่ะ
โอ้โหอันนี้สำคัญ
ใช่
ร้อยละ 95เป็นกันทั้งนั้นเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ไม่ต้อง60นะ
ไม่ต้อง60อย่างเราเราก็เป็นนะ
40ก็เป็นแล้ว
อ่า
30ก็เป็น
ใช่
นะฮะบางทีเดินเดินอยู่ในคำขอนั่งพักก่อน
หน้ามืดแล้วหน้ามืดจะลุกขึ้นมาอุ้ยหน้ามืดหน้ามืด
โอ้โหไม่ไหวเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกับนักโภชนะบำบัดอาจารย์ไกรมาศพิมลจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยท่านใดที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่จะมีวิธีการดูแลอย่างไรรวมไปถึงตัวช่วยที่วันนี้อาจารย์ไกรนำมาฝาก
ค่ะ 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 อืม
บอกว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อ๋ออันนี้ดีมากเลย
แต่ว่ามาในรูปแบบของแคปซูล
ค่ะ
ทานง่ายเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูก
อ่ะลองคิดดูถ้าเกิดเราทานน้ำมันมะพร้าวแบบทานเลยอ่ะ
บางคนเขาชอบเขาทานสบายนะ
มา ใช่แต่บางคนมันก็จะมีแบบว่าคนที่เขาไม่ชอบ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ใช่
เพราะเขารู้ถึงคุณประโยชน์ของมันแต่บางคนที่เข้าไม่ถึงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะไม่ทราบก็จะทราบแค่ว่ามันดูแยะๆมันดู
ใช่ อ่าเพราะอันนี้คือไม่ทราบคุณประโยชน์ของมันไง
รสชาติไม่ดีเลยแต่ถ้าคุณได้ทราบถึงคุณประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวแล้วเนี่ยคุณจะบอก
ใช่ ต้องทานใช่
ขออีก แล้ววันนี้มาในรูปแบบแคปซูลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามพูดคุยกับอาจารย์ไกรกันนะฮะ
ค่ะ
ส่วนบอกเล่ากับออโต้วันนี้ครับ
โอ้วันนี้นะคะเล่นเกมวันนี้คงได้เล่นเกมอย่างแน่นอนนะคะชื่อตอนเขาก็น่ารักมากเลยส่วนผสมทายใจ
จ้ะ ส่วนผสมทายใจจริงๆแล้วมันต้องบอกว่าส่วนผสม
ค่ะ
รับปัญญา
และปัญญา <laughs> ดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยอะ
<laughs> นี่คือรายการอะไรคะ
รายการขับวัยเก๋า
ถูกต้องค่ะ
มาต้องแบบเก๋าๆใช่ไหม
มันต้องอย่างนี้หน่อยอันนี้แบบส่วนผสมทายใจมันดูแบบว่าคิคุอโนเนะ
ไม่ คือแบบว่าก็อยากให้น่ารักน่ารักบ้างมีมุมน่ารักไง
อ๋อผู้สูงวัยเขาบอกฉันไม่น่ารักกับแกแล้วฉันสูงวัยแล้ว
เออ จริงเปล่าจริงเปล่า <laughs> ยิ้มยิ้ม
เธอฉันต้องการฝึก
ค่ะ
กายกับจิต
อ่า
ตอนนี้ต้องหนึ่งอารมณ์ใช่ไหมผู้สูงวัยต้องมีอารมณ์ที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง
อ่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่เครียด
ไม่เครียด
สุขภาพก็จะดีแข็งแรง
ใช่
แต่ถ้าแบบเป็นผู้สูงวัยที่เครียดอยู่ตลอดเวลา
ไม่ไหวนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
ลูกหลานเวลาอยู่ใกล้เนี่ยเขาจะรู้สึกแบบว่าวิกดดันเออ
เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี แต่ลูกหลานก็ต้องเข้าใจท่านด้วยเพราะวันหนึ่งเดี๋ยวลูกหลานก็จะต้องเป็นเหมือนท่าน
ใช่ ต้องเข้าใจใช่ไหม <laughs> ใช่อีกหน่อยเราก็ต้องเป็นเหมือนเขา
แล้ววันนั้นก็จะไม่มีใครอยู่ใกล้คุณ
เออนะ
ฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจผู้สูงวัยในวันนี้เพื่อที่จะได้มีลูกหลานเข้าใจคุณในวันหน้า
อ่าต้อง อ่าเยี่ยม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 
เห็นไหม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  อ่ะนะฮะเมนูเก่าๆวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเชฟเล็ก
<laughs> ค่ะ เออวันนี้จะได้พบใช่ไหม
ได้พบนะ
นานมากแล้วที่เราไม่ได้เจอกับเธอ
รอฝีมือเชฟเล็กนานมากเลยเนี่ย
เออแล้ววันนี้นี่เป็นเมนูที่แบบว่าสาลีชอบนะข้าวเกรียบปากหม้อ
อะไรฮะ ข้าวเกรียบปากหม้อ
ใช่
น่าสนใจน่าทาน
น่าทานด้วยนี่
นี
น่าทานน่าทานเวลาทานกับผักนี่อร่อยเนาะ
่ หนูทานผักใช่ไหม
ทา
โอเค
น
นี่เชฟเล็กของเรา
<laughs> ทานทานอันนี้ทานอันนี้ทาน
เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะฮะการทำข้าวเกรียบปากหม้อไปติดตามกันในช่วงเมนูเก๋าๆ
ค่ะ อืม
ส่วนช่วงเก๋าพากินพาเที่ยว
อ่ะโอ้โหติดไว้นานอีกเหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยว
จะได้ไปสักทีแล้วนะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา9ร้านนะคะ
วันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยว9ร้านที่อยุธยา
ค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านขึ้นชื่อใครที่ไปตระเวนทำบุญ9วัด 5 วัดก็จะไปหาทานกันมีร้านอร่อยๆมาแนะนำกันในวันนี้นะฮะไปติดตามกันด้วยแต่ว่าช่วงนี้ครับเรามาเข้าสู่ช่วงเก่าอัปเดตกันก่อน
อืม ต้องแวะล่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมาดูการรับประทานอาหารชีวจิตว่ามันมีข้อดีอย่างไรและมีข้อเสียไหม
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะคือมาทำความเข้าใจกันก่อนชีวจิตถ้าแยกออกมาก็คือชีวะก็คือกาย
อ่า
จิตก็คือใจ
ก็คือใจ อืม
รวมกันก็เป็นกายกับจิตต้องสัมพันธ์กัน
ใช่อันนี้ก็คือ
คือการรับประทานอาหารประเภทนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็ได้ให้มันคงสภาพคงคุณค่าความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด
ใช่
อย่าไปปรุงแต่งเยอะเพราะว่าถ้าไปปรุงแต่งเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณกำลังที่จะนำพาเขาเรียกว่าเคมีหรือว่าสารสังเคราะห์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกาย
อ่า ค่ะ อืม
นะฮะ
แต่เขาบอกว่าเวลาที่เราทานอาหารชีวจิตอย่างที่พี่ทีบอกไปตั้งแต่ต้นรายการมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
จ้ะ เอาข้อดีก่อน
ข้อดีนะคะก็คือว่าเราทานอาหารที่เป็นธรรมชาติเข้าไปใช่ไหมร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แบบไม่ได้รับสารพิษแต่ว่ามันก็จะขาดสารอาหารนะคะคุณผู้ชม
จ้ะ ถูกต้อง ขาดอะไรไป
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ใหญ่ๆ
ใช่ร่างกายก็ต้องการโปรตีน
อย่างเนื้อหมูเนื้อไก่ใช่แล้วแต่ว่าเขาบอกว่าให้ทานเนื้อปลาก็ได้หรือว่ากุ้งแห้ง
ปลาตัวเล็กๆปลาที่แบบว่าทานได้ทั้งตัว
ใช่ อืม
ทานไปพร้อมกับก้างของปลา
ใช่
อันนี้จะช่วยได้
ตรงนี้เนี่ยจะได้
อย่างเช่นแบบนี้
ทานโปรตีนเข้าไปเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
นี่ หรือว่า อะไรนะ พวกนม
ใช่
ไข่
ได้เหมือนกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะทานชีวจิตเนี่ยผู้สูงวัยบางท่านเนี่ยก็จะทานอยู่เป็นประจำ
อืม
ก็ไม่ควรจะขาดในส่วนของปลา
ค่ะ
อาหารทะเล
ใช่
ถ้าขาดไปเนี่ยมันจะมีผลเพราะว่า
ไม่ดีนะเพราะว่าร่างกายของเรามันสึกหรอ
สภาพร่างกายผู้สูงวัยมันต้องการโปรตีนมันต้องการแคลเซียมมันต้องการวิตามิน
ใช่ใช่ต้องการโปรตีน ค่ะ
B
ใช่
วิตามิน B12 อะไรพวกนี้
อ่าใช่แล้วก็เหล็กด้วยนะคะซึ่งแบบว่าจะมีส่วนที่จำเป็นมากๆในการซ่อมแซม
ใช่
ร่างกายของเรา
นะฮะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ใครที่อยากจะทานชีวจิตทานได้นะครับ
ค่ะ อืม
คือโดยส่วนใหญ่คนที่เขาทานชีวจิตเนี่ยเขาจะประมาณว่า ล้างสารพิษ
ใช่
คือวันนี้มันหนักมากเลย
คือแบบว่าเราทานเนื้อสัตว์ใหญ่ๆมาแบบโอ้โห
มันทานแบบไอ้นี่มากเลยพรุ่งนี้ขอแบบธรรมชาติหน่อยขอเพียวๆเลย
ค่ะ อืม
ไม่เอาเนื้อสัตว์ไม่เอานู่นนั่นนี่เข้ามาในร่างกายขอเป็นธรรมชาติก็คือชีวจิตอาจจะเป็นสลัดผัก
ค่ะ อ่า ใช่
ใส่ปลาทูน่า
อืม
มีไข่ไก่สักฟองหนึ่ง
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ทานเบาๆเนาะ
ทานได้
ก็จะช่วยได้เหมือนกันแล้วก็แนะนำนะคะว่าก่อนนอนค่ะให้ดื่มน้ำธัญพืชนะคะก่อนนอนจะช่วยให้หลับสบายด้วย ดีมากๆเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นพวกยำใช่ไหมยำตะไคร้ใช่ไหม
ยำตะไคร้
ตะไคร้ อ่า
ชอบพูด
ตะแคว
ตะแคล้ว เป็นน้องตะไคร้
เออ นะอันนี้ก็เป็นแบบว่าแคนตาลูปใช่ไหม
อันนี้อะไรเนี่ย ผลไม
ผลไม้
้ ผลไม้ก็ได้
ค่ะ อ่ะ และสิ่งที่แนะนำอย่างต่อไปนะคะก็คือว่าให้ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ โอ้ถูกต้องเลย
ใช่อันนี้สำคัญมากๆเลยอาจจะเป็นแบบ
ผู้สูงวัยถ้าไม่ออกกำลังกายก็จบละ
ใช่อาจจะเป็นแบบว่าโยคะเบาๆก็ได้หรือว่ารำไทเก๊ก
เอ็กซ์ไซส์
ใช่
นี่แบบนี้
อืม
แสงแดดที่ดีนะฮะในยามเช้าก็คือ6โมงเช้าไปจนถึง9โมงเช้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยฮะก็จะเป็นแสงแดดที่ดีต่อสุขภาพร่างกายเรา
ใช่
แต่ถ้าเกินไปจากนี้เนี่ยไม่ดีแล้วอันนั้นมันจะเกิดการเผาไหม้
อันนี้ <laughs> เราได้รับวิตามินดำ
นะฮะถ้าวิตามินดีก็แสงแดดช่วงเช้าเนี่ยนะฮะเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอ้ยมันสนุกนะ
อ่ะ อุ้ยแต่วันนี้สอดคล้องนะในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะมีผู้สูงวัย
อ่าฮะ เดี๋ยวเขามาโชว์
ใช่เขามาประยุกต์เซิง
แล้วเราสู้ท่านไม่ได้นะ
เอ้ย <laughs> ใช่ใช่ท่านแข็งแรง
ท่านออกกำลังกายทุกวันเนี่ย ท่านออกกำลังกายทุกวันเราสู้ท่านไม่ได้แล้วไปกันเป็นหมู่คณะเนี่ยเพลินอะ
ค่ะ เพลินเพลิน
เพลินมืด
เออ
โอ้โหได้ทั้งวันเลยอะ
เดี๋ยวต้องมาดูท่านว่าจะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
หรือว่านี่รำไม้พลองกลองยาว
ใช่ไม้พลองติดใจใช่ไหมอยากดูอีกใช่ไหม
<laughs> นี่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้มาแบบนี้กันอันนี้มันก็ช่วยได้ยืดเส้นยืดสายใช่ไหมเอาไปดัดด้านหลัง
อ่า ค่ะ เออได้เหมือนกันและที่สำคัญนะคะก็อยู่ในที่ที่แบบว่ามีธรรมชาติแล้วก็รับแสงแดดอย่างที่พี่ทีบอกแต่ว่าต้องเป็นแสงแดดยามเช้าอ่อนๆเนาะ
จ้ะ ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเฮ้ยแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้กับคู่รักใช่ไหม
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
อันนี้ไปปิกนิก
จะมีสักกี่คู่
ที่อยู่แบบนี้ใช่ไหม
ที่จะอยู่กันแบบนี้
เขาบอกว่าเขาขอถ่ายภาพไง
เขาทำกรรมดีร่วมกันมา
ทำกรรมดี
ใช่
เออเป็นภาพที่น่ารักอ่ะ
แต่ถ้าคน อยู่ไม่ถึงวัยนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำกรรมไม่ดีต่อกันมา
ทำกรรมไม่ดี
<laughs> นี่คือทำกรรมดีร่วมกัน
อ่า
นะฮะเห็นไหมฮะดูสิฮะ
ค่ะ
รักกันจนวาระสุดท้ายเหมือน ป้าจุกับลุงสมชายเห็นไหม
เออแต่เป็นภาพที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกดีนะ
ครับ
ใช่อยู่กันแบบว่าจนแก่จนเฒ่า
อยากเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อยากเป็นแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมใครๆก็อยากเป็นแบบนี้นะเชื่อนะ
อ่ะนะฮะฝากเอาไว้การรับประทานอาหารชีวจิตกับผู้สูงวัย
ค่ะ อ่า ใช่
ทานได้แต่ต้องเลือก ในส่วนของ
ต้องเลือกรับประทานนิดนึงเพราะว่าในส่วนที่ขาดหายไป
ใช่นะครับอย่าให้ขาดไปนมก็ไม่ควรจะขาด
ค่ะ ไม่ควรขาดต้องดื่มทุกวันเลยเนาะ
นมนี่ผู้สูงวัยควรจะเน้นเลย เรื่องของแคลเซียม
ใช่
ควรจะเน้นเลยนะครับนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะฮะในช่วงเก่าอัปเดต
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่ะ
ก่อนจะจากกันไปในช่วงนี้
เกือบลืมข่าวประชาสัมพันธ์ไปนะคะวันนี้เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์เช่นเคยเลยนะคะ
จ้ะ เป็นเรื่องของ
จากนี้เลยเพลงทำนองสองครูนะคะจัดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 29 ถึง 30 มิถุนายน 2556 ค่ะ
ค่ะ
เวลา 14 นาฬิกานะคะณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะภายในงานก็จะมีพบกับวงสุนทราภรณ์นะคะแล้วก็วงดนตรีกาญจนพลินค่ะพร้อมวงดนตรีไทยเดิมอีก2วงนะคะขับร้องนำโดยศิลปินแห่งชาติ
จ้า
6 ท่านนะคะแล้วก็นักร้องชั้นนำอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
เข้าชมฟรีไหมคะหรือว่าต้องซื้อบัตร
อันนี้นะคะก็สามารถ อันนี้ต้องซื้อบัตรค่ะ
ซื้อบัตรใช่ไหมฮะ
จำหน่ายบัตรนะคะที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะโทร 022613456ค่ะ
มีราคาบัตรไหมราคาบัตร
ราคาบัตรนะคะก็จะมีตั้งแต่ 2,500 2,000 1,500 นะคะ 1,800 แล้วก็ 500 โอ้มีหลายราคามากๆเลย
นะฮะติดต่อสอบถามซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ค่ะ ใช่
นะครับและนี่ก็คือข่าวประชาสัมพันธ์ที่เรานำมาเชิญชวนนะฮะคุณผู้ชมที่สนใจไปฟังบทเพลงทำนองสองครูกันก่อนจะปิดเบรกช่วงนี้เรามี VTR มาฝาก
ค่ะ ค่ะ มี VTR ด้วย
เป็นคุณตาคุณยายเขาแบบช่า
ค่ะ ชาชาชา ค่ะ
เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย
เรียกน้ำย่อยก่อน
ก่อนที่เราจะกลับมาในช่วงหน้านะฮะความดันโลหิต
ค่ะ <laughs>
นะฮะของผู้สูงวัยแก้ได้อย่างไรนะครับอาจารย์ไกรนักโภชนบำบัดมารออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ น่ะ
ช่วงนี้ไปช่าๆกับคุณตาคุณยายกันก่อนครับ
เดี๋ยวนี้เมืองไทยเพลงร็อกกันออกใหม่ๆไม่ว่าจะไปทางไหนได้ยินแต่เสียงเจ้าทุยตื่นเช้าขึ้นมาข้าเห็นน้ำตาจะทุยทุกซอกทุกมุมต่างคุยเรื่องเจ้าทุยประรักเจ้ารวงอะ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 ชัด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 อะชัดชัดชัดเดี๋ยวรักเข้ามาสีลอนชัดชัดชัดอะชัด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 อะชัดชัดชัดเดี๋ยวรักเข้ามาสีลอน สงสารเจ้าทุยไม่รู้หนุ่ยนี่ เป็นตัวริเกไม่มีบ่รักต้องสวง ถูกสนตะพายถูกคนแก่ร้ายเด็ดดวงเจ้าทุยลงรักเจ้ารวงเกิดจากปวงมนุษย์ทั้งสิ้น ชัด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 
ยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังโดยบริษัทไทยเนเชอรัลเฮิร์บจำกัด สมุนไพรไทยต้นตำรับภายในฟิตกระชับ ภายนอกสวยใสแต่งตึง บรรเทาอาการปวดประจำเดือน แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่องคลอด ฟิตกระชับ ลดกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนา หุ่น firm ได้สัดส่วน
ชื่อจริงๆแล้วอุ้มลูกดูหนังก็คือยอป่า ยอป่าเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปลานะคะ แก้ไข้แก้โลหิตฤดูนะคะ แล้วก็สามารถขับระดูขาวได้หรือว่าที่เรียกว่าตกขาวนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับมดลูกได้ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วมากขึ้น แก้ไข้สันนิบาตหน้าเพลิงได้นะคะ แล้วก็ในวงการเวชสำอางค่ะ ก็จะมีการใช้อุ้มลูกดูหนังในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลผิวหนังหรือว่า ดูในเรื่องของผิวขาวหรือว่า anti aging ต่างๆ ผู้หญิงเราหลังจากคลอดบุตรแล้วเนี่ยเราจะใช้ไพลในการดูแลระบบการทำงานของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการตั้งครรภ์หรือว่าการขยายตัวของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่เข้าสู่ภาวะปกติ มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น ลดอาการปวดต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยไพลยังช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกาย ลดอาการปวดท้องประจำเดือนทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะขมิ้นอ้อยเนี่ยจะช่วยในการขับฤดูขาว ปรับสมดุลของร่างกายนะคะ แล้วก็ ขับประจำเดือนได้นะคะแล้วก็ทำให้ระบบประจำเดือนเนี่ยมาเป็นปกติทำให้ปัญหาการคันในช่องคลอดเนี่ยลดลงไปด้วยสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นลดปัญหาในเรื่องของผู้หญิงวัยทองได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญคือสำหรับเด็กๆที่เริ่มมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยเราจะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยค่ะ
ดีโอทูตโฟมพกพาสะดวกด้วยฟองโฟมเล็กๆละเอียดนุ่มช่วยกระจัดคราบพลักเศษอาหารที่ติดตามซอกฟันและยังช่วยรักษาเนื้อฟันให้ขาวเรียบเนียนได้อีกด้วยโทรด่วน 02 363 8866
ชีวิตของผม พอหมดหน้านา ก็ถึงฤดูเข้ามาหางาน เป็นธรรมดา ถ้าได้งานไม่เหมาะกับเรา ก็ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ แต่โชคดีที่สิทธิ์30 บาทยุคใหม่คอยดูแล ทุกครั้งที่ย้ายที่อยู่ เราเปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาตามได้ถึงปีละ4 ครั้ง ไม่ว่ายังไง ผมชอบทำงานที่บ้านที่สุด
สบายใจได้ สิทธิ์30 บาทยุคใหม่ เปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาได้ปีละ4 ครั้ง กระทรวงสาธารณ
มีคนเคยบอกว่าถ้ามีเงินหล่นลงมาจากฟ้าก็คงดี แล้วทำไม เราต้องรอให้มันตกลงมาจากฟ้าด้วยล่ะครับ หลายคนอยากรวย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สำเร็จ
มันเป็นมากกว่าตัวเลข ถ้าคุณรู้หลักและถอดรหัสมันเป็น คุณก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
เข้าใจคำว่าหุ้นมากขึ้น
หุ้นดีๆในตลาดนะครับมีอยู่มากมายครับเพียงคุณหามันให้เจอเท่านั้นเองครับ ความสำเร็จในการลงทุน ก็อยู่ในมือของคุณแล้วครับ
6 กรกฎาคมนี้
อย่าปล่อยให้โอกาสของคุณหลุดลอยไป
ถอดรหัสหุ้นถอดรหัสความรวยพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0915778116 0827825905-6
กลับเข้ามาสู่ช่วงของเก่าๆในวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีนักโภชนาการนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของความดันโลหิตสูงกับผู้สูงวัยค่ะ วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ไกรมาศพิมลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
อีกหนึ่งสัปดาห์
ใช่
อาจารย์เวียนกลับมาในรายการของเราแล้วก็แน่นอนครับว่าในทุกๆ
เวียนกลับมา
ครั้งที่อาจารย์ไกรเนี่ยมาเข้ารายการไหนหรือว่าจัดรายการอะไรเนี่ยก็จะนำเรื่องราวสาระการดูแลสุขภาพโดยเน้นไปในเรื่องของอาหารที่ใช้บำบัด อาจารย์ถึงได้ชื่อว่าเป็นนักโภชนะบำบัด
ครับ
วันนี้อาจารย์จะมาบำบัดในเรื่องของความดันโลหิตสูง
จริงๆจริงๆแล้วเราต้องมาพูดกันถึงสาเหตุก่อน
ค่ะ
ว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
อืม
นะครับ เป็นพันๆปีมาแล้วฮิปโปเครติส เป็นบิดาแห่งการแพทย์ ก็บอกว่าอาหารคือยา
ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะจนกระทั่งปัจจุบันนี้องค์การอนามัยโลกก็บอกว่าอาหารคือยา
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็มีงานวิจัยยืนยันว่าอาหารสามารถลดโรคความดันโลหิตได้
อืม
อ้อ
เราต้องเข้าใจความดันโลหิตกันก่อน
ในเมื่อแบบว่าอาหารเป็นยาอย่างงี้ทำไมถึงต้องมียาออกมาอะคะ
คืออย่างนี้
เออ
ถ้าอย่างนี้สาลีถามเนี่ยสาลีต้องเข้าใจว่ายาแก้ปวดหัว
อ้อใช่
ใช่ไหมเวลาปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
เวลาปวดท้องก็กินยาแก้ปวดท้อง
ครับ
อา
เวลาปวดเข่าก็กินยาแก้ปวดเข่า
ครับ
ค่ะ
ถามว่ายามันรู้ได้ไง
เออตรงเนี้ย
อืม
ยามันรู้ได้ไงมันเป็นกระบวนการไปที่นักวิทยาศาสตร์เขายืนยันว่าเขารู้ว่าณปัจจุบันตรงนั้นน่ะมันมีเอนไซม์บางตัวเอนไซม์มีเป็นแสนแสนตัวนะ
แหละ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอนไซม์แต่ละตัวเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยา
เออ
เขาก็เลยเอาตัวไปลดเอนไซม์ตัวนั้นถ้าเอนไซม์ตัวนั้นมากตรงนั้นก็บวม
อืม
อืม
เขาก็เลยให้ยา
อืม
ที่เป็นเอนไซม์เหมือนกันไปลดเอนไซม์ตัวนั้นเหมือนกันปวดหัวเหมือนกัน
ค่ะๆ
เอนไซม์ในหัวมันก็บวมขึ้นเขาก็ให้ยาลดไอ้ตัวนี้ก็จะไป ทำปฏิกิริยากับ
อ
อ๋
พวกมัน
ื
เช่น
อ
ม
เดียวกันกับความดันโลหิตเรามี2ตัว
ครับ
ค่ะ
เวลาไปรับวัดความดันโลหิตเนี่ยทีจะเจอตัวเลข2ตัว
ครับ
ค่ะ
เช่นตัวล่าง
ครับ
70 ตัวบน110
ค่ะ
อืม
เอานี้มาตรฐานก่อนนะ
อา
ครับ
เอาแค่มาตรฐานก่อน
ค่ะ
ตัวล่าง70ตัวบน110แต่จริงๆตัวล่างมันมี4ตัว มี 70 80 85
อืม
ครับ
90 ตัวบนก็มี4ตัวตัวบนก็มี100
ค่ะ
110 120นะมันมี110
ครับ
120 130 140มันก็มี4ตัว
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องของความดัน
นี่แบบนี้แบบนี้
เนี่ยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ความดันโลหิต ตอนนี้เวลา
เดี๋ยวค้างภาพไว้นะฮะค้างภาพไว้
เราไปวัดความดันเนี่ยเราจะเจออย่างเงี้ยตัวล่าง180ตัวบน
อืม ครับ ครับ
120นะฮะ
อา
ก็มันก็เกี่ยวกับอายุอ่ะถ้าอายุน้อยอายุ25 ก็70 110อายุ
ค่ะ อา ค่ะ
อืม
35ก็80
อืม
อ๋อ
อืม
120 อายุ 45ก็85 กับ130
ขึ้นอยู่กับอายุ ค่ะ
อืม
อายุ60นะฮะตัวล่าง 90ตัวบน140ปก
ครับ
อ๋อนี่คือปกติ
ติยังไม่เป็นไรเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เครื่องยนต์มันเก่าแล้ว
อืม
มันก็กินน้ำมันเยอะหน่อย
อ้อ
แล้วอะไรที่จะเรียกว่าไม่ปกติล่ะอาจารย์
ทีนี้คำ
อา
อืม
ค่ะ
ถามเวลาไปวัดความดันแล้วเนี่ยตัวล่างกับตัวบนเนี่ยเคยถามหมอไหม
ค่ะ
ว่าตัวบนคืออะไรตัวล่างคืออะไร
เออนี่
เออเนี่ยตรงนี้ไม่เคยถาม
ตัวบนคืออะไรตัวล่างคืออะไร
หรือบางคนอาจจะถามแต่จำไม่ได้เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์ย้ำหน่อยดีกว่า
เออใช่ใช่
เรามีหัวใจกันคนละหนึ่งดวง
ค่ะ
หัวใจมีอยู่4ห้อง
ครับ
ค่ะ
หัวใจมีอยู่4ห้องนะห้องบนด้านขวา
ครับ
ห้องบนด้านขวาจะรับเลือดที่ใช้แล้วเป็นสีดำย้อนกลับลงมาที่70มิลลิเมตรประหลอดก็คือ
ครับ
อืม
ไอ้ความดันตัวล่างอะแหละ
ค่ะ
เลือดเนี่ยมันไปเลี้ยงในร่างกายจากสีแดงกลายเป็นสีดำแล้วมันก็ไหลกลับมาที่ห้องบนด้านขวาที่70มิลลิเมตรประหลอด
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ผ่านลิ้นหัวใจบางๆลงไปอัดแน่นที่หัวใจด้านล่างห้องขวา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บีบปุ๊ดที่ 110
อืม
อืม
บีบแรงนะบีบแรง
ค่ะ
หัวใจด้านล่างบีบปุ๊ดเอาเลือดสีดำที่110มิลลิเมตรประหลอดไปฟอกอากาศในปอดจนกลายเป็นสีแดง
อืม
อืม
ในปอดก็มีเส้นเลือดเยอะใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ไหลล้นทะลักกลับมาที่ห้องบนด้านซ้ายที่70มิลลิเมตรประหลอดเท่ากันสองข้าง
อืม
แล้วก็ผ่านลิ้นหัวใจบางๆลงไปอัดแน่นที่ห้องล่างด้านซ้าย
อืม
ด้านซ้าย
แล้วก็บีบปุ๊ดเอาเลือดแดงไปเลี้ยงร่างกายผ่านหลอดเลือดฝอยหลอดเลือดแล้วก็กลับมาเป็นเลือดดำที่ 70เพราะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ความดันตัวบนก็คือหัวใจด้านล่างบีบ
อืม
อืม
ความดันตัวล่างก็คือมันไหลย้อนกลับไงมันผ่าน
อืม
ค่ะ
นู่นผ่านนี่มาทีนี้หัวใจเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
เวลาเราปั๊มขึ้นไปปั๊มขึ้นไปก็ปั๊มไป
ครับ
อ่ะ
110นะปั๊มขึ้นไปที่110
ค่ะ
เกิดมีใครไปเหยียบสายยางที่ด่านฟ้าบ้านเรา
อืม
อืม
น้ำมันก็ไม่ไหลปลายสายแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
สายก็จะบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นเพราะฉะนั้น
เออเพราะมันมาแล้ว
อ๋อ
ถ้าเส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
ค่ะ
มันก็จะปวดหัวไงความดันโลหิตวัดสูงปี๊ดเลยความดัน
อื
อ๋อ
ม
ตัวบนไอ้ตัวละไอ้ตัวบนที่บีบไปเนี่ยปุ๊บ
ครับครับ
ค่ะ
จาก110กลายเป็น
โอ
เออ
200 เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองนะ
้ ค่ะ
ถ้าไม่รีบแก้นะสมองแตกเส้นเลือดสมองแตกก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
แต่บางคนนะความดัน200นะไม่ปวดหัวหรอกแต่ปวดไหล่
ค่ะ
เอาทำไมล่ะอาจารย์
เพราะเส้นเลือดที่ไหล่มันตีบ
อืม
บางคนความดัน200หัวก็ไม่ปวดไหล่ไม่ปวดนะ
อ๋อ
แต่ปวดหลังเ
ปวดหลัง
อ๋อ
พราะว่า หลอดเลือดมันถูกหนีบ
ค่ะ
หมอนรองกระดูกทับเส้นบ้างอะไรบ้าง
อืม
บางคนนะความดัน200นะตัวบนนะ200นะหัวก็ไม่ปวดไหล่ก็ไม่ปวดหลัง
อ๋อ ค่ะ
หลังไม่ปวด
ก็ไม่ปวดแต่เลิกน่องมาดูนะเส้นเลือดขอดเป็นก้อนๆก้อนๆเลย
โอ้โห
อ๋ออันนี้แล้วแต่คนเนาะ
อันนี้เกิดจากกระบวนการตก
สี
อ๋อ
ตะกอนนอนก้น
ค่ะ
คือเรากินอาหารผิด
ค่ะ
ครับ
เรากินอาหารกันผิดเกินไปเรากินโซเดียมเยอะเกินไปเรากินเกลือกันเยอะเกินไป
ครับ
อ๋อ
มันก็ทำให้เกิดกระบวนการที่เป็นการตกผลึกของไขมัน
ครับ
ค่ะ
ในหลอดเลือด
อืม
อืม
ตรงนี้วิธีการแก้
ค่ะ
ง่ายมากเลยดื่มน้ำอุ่นเยอะ
อืม
อืม
ๆเราต้องจิบน้ำอุ่นเป็นประจำ
ใช่
ครับ
ค่ะ
น้ำอุ่นจะซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปเจือจางนี่คือข้อที่1 2ก็กินสารอาหารเข้าไป
ค่ะ
อืม
สารอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยพวกน้ำมันหมู
ครับ
น้ำมันหนังไก่
อืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
น้ำมันจากกะทิจากมะพร้าวเรา
อืม
อ๋อ
กินน้ำมันจากธรรมชาติกันตั้งเป็นตั้งตายไม่เห็นเป็นไร
ครับ
อ๋อ
แต่ปัจจุบันเราบอกเฮ้ยอย่าไปกินนะอย่าไปกินนะนี่คือปัญหา
โอ้ใช่มันจะแบบว่าไม่ดีหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นี่คือปัญหาแล้วผมเพิ่งพบเคสหนึ่ง เจาะเลือดแล้วโซเดียมสูง
ครับอาจารย์ อืม
อืม
โซเดียมสูงมากความดันโลหิตก็สูง
ครับ
ค่ะ
นะฮะถามว่าเมื่อความดันโลหิตสูงด้วยโซเดียมเนี่ยนะครับมีวิธีการลดเนี่ยในทางการแพทย์ก็จะใช้ย
อา
อืม
าตัวนั้นชื่อโพแทสเซียม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อโซเดียมคุณสูงก็เอาโพแทสเซียมไปกบลบลงมา
อา
ทีนี้ไอ้โพแทสเซียมเนี่ยมันมีอยู่ในกล้วยหอม
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากินกล้วยหอมมันก็ช่วยลดความดันโลหิตได้
อ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ืม
ผู้สูงอายุควรจะต้องกินกล้วยหอมอย่างน้อยสัปดาห์ละ3 หน
สัปดาห์ละ 3 หน
อืม
แล้วควรจะกินพวกแกงกะทิ
ค่ะ
อืม
บ้าง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า กรดเรียกว่า fatty acid ในไขมันกะทิเนี่ย
ครับ
มันจะเข้าไปเหมือนกับที่ครั้งที่แล้วเราทำให้ดู
ครับ
มันเข้าไปละลายจระบีไง
อ๋อ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมที่มันเป็น plaque อยู่ในหลอดเลือดอุ้ยฉันไม่กินฉันไม่กินกินไอ้อ้วน
ครับ
ใช
เพราะหม่อบอก
อืม อา
นะครับก็ต้องยอมรับนะวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมอาจจะกลายเป็นหมอปากหมาก็ได้ที่ <laughs> พูดความจริงว่าเฮ้ย
ครับ
บางทีกะทิมันกินได้
อ๋อทานสามารถทานได้
อืม
กล้วยหอมกินได้
อาจารย์เดี๋ยว ให้อาจารย์กลับมาขยายนิดนึงอาจารย์บอกว่าให้ผู้สูงวัยเนี่ยทานกล้วยหอม
อา
กินน้ำร้อน
อา
สัปดาห์ละ3 หน
อย่างน้อยต้องกิน
แล้วถ้าทานมากกว่านั้นล่ะมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมฮะ
โอ้ยจริงๆในกล้วยหอมเนี่ยมันมีไฟโตเอสโตรเจนสูง
ค่ะ
สุภาพสตรีที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยเขาจะใช้ในการรักษาฮอร์โมน
โอ้โหอาจารย์นี่วันนี้ชมรมผู้สูงอายุนั่งฟังอยู่นะฮะ
เออ
แทนที่จะไปซื้อฮอร์โมนเม็ดมากินซึ่งหมอมาท่านเคยบอกไงว่าไอฮอร์โมนเนี่ยเขาใช้
ค่ะ
พูดได้ไหม
ครับ
เขาใช้เยี่ยวมาตัวเมียมาสกัดให้กิน
ค่ะ
อืม
เออ
เพราะนั้นเราทำไมไม่กินผลไม้ที่ชื่อกล้วยหอม
เออหาทาน
เดี๋ยวนะฮะ
แทน
ง่ายด้วยเนาะ
มีไหมครับที่ทานซื้อฮอร์โมนทานกันอยู่มีไหมฮะ
อ๋อไม่เป็นไรทานต่อไปเรื่อยๆไม่เป็นไร <laughs> แต่กล้วยหอมเนี่ยมันมีอันตรายต่อสาลี
ไม่มีนะฮะ
เพราะเนื่องจากมันมีไฟโตคือพืชเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิง
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสาวๆกินกล้วยหอมทุกวันทุกวันทุกวันนะมันจะเซ็กจัดอะ
ค่ะ
อืม
<laughs>
เป็นแบบนั้น
เป็นแบบไหน
แต่สำหรับทีกินกล้วยหอมเยอะก็ไม่ได้
ทำไมฮะ
ค่ะ
เนื่องจากมันมีไฟโตเอสโตรเจนสูง
ค่ะ
อืม
มันก็เลยไปทำให้ขยายไซส์
เอ้า
ทั้งหน้าอกด้วยนะ
อืม
ทีก็จะเริ่มมีหน้าอก
คือเริ่มเป็นสาวใช่ไหมคะพี่ทีก็จะเริ่มเป็น
โอ้
แข็งแรงขึ้นไง
สาว
แล้วฮะ
แล้วก็อวัยวะเพศก็จะขยายไซส์ด้วย
แสดงว่าผู้สูงวัยถ้าทานกล้วยหอมมากกว่าสัปดาห์ละ 3 หน
เอาแล้วเป็นเรื่องนะ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษยิ่งแข็งแรงเลยทีนี้
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีสิฮะ
ก็ได้เขาไม่ให้ทานเยอะ
อื
เดี๋ยว
ค่ะ
เป็นปัญหากับคนข้างบ้าน
ม เอาละฮะ
<laughs>
กล้วยหอมแถวดอนเมืองนี้จะหมดตลาดก็คราวนี้แหละฮะ
คือสิ่งที่ผมพูดนี่ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะแต่จริงๆแล้วเป็นงาน
ครับ
ค่ะ
วิจัย
อา
อืม
ว่าจริงๆแล้วผลไม้นี่คือยาแต่เพียงแต่ว่าคนที่จะเอามาพูดเอามาบรรยายเนี่ย
ค่ะ
มักจะบอกว่ามันเป็นเรื่องทะลึ่ง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลดีกับประชาชน
อืม ครับ
ค่ะ
ผมไม่เคยมีเห็นมีใครกินกล้วยหอมว่าตายนอกจากกินเร็วเกินไป
อา อาจารย์หนูถามนิดหนึ่งค่ะบางทีเราปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะอย่างวัยสาหรีอย่างเงี้ยปวดหัวบ่อยแล้วทานกล้วยหอมอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลไหมคะ
ครับ อืม
การปวดหัวของสาลีอาจจะเนื่องมาจากว่าหลอดเลือดหรือเลือดข้นเกินไป
อ๋อ
เนื่องจากว่าเกลือเนี่ย กินเข้าไปทุกวัน
ค่ะ
กินจากพวกซีอิ๊วบ้างอะไรบ้างน้ำปลา
อืมอาหารอะไร
อา
มันก็เลยทำให้เลือดคุณข้นแล้ว
ต่าง
ค่ะ
ก็มีโซเดียมเข้าไปอยู่ในเลือดมันก็จะปวดหัวเพราะว่าโซเดียมมันไปกับเลือด
อา ค่ะ
เพราะในวิธีการลดหมอเขาจะให้ยา แก้ปวดหัวรักษาไม่ได้นะจ๊ะเขาจะให้ยาลดความดันประเภทโพแทสเซียมเพราะฉะนั้นหนูก็กินกล้วยหอม
อ๋อ ค่ะ อืม กินกล้วยหอมได้
ๆอืม
กินน้ำอุ่นกินกล้วยหอมบ้างเป็นประจำ
อา
อืม
แต่อย่ากินเยอะกินแล้วผิวสวย
ค่ะ
อืม
นะฮะเปลือกกล้วยหอมอย่าทิ้งนะเพราะเปลือกกล้วยหอมเนี่ยใช้ทาส้นเท้าที่แตก
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
เปลือกกล้วยหอมด้านในมันเป็นแว็กซ์
อืม
ใช้สำหรับทา
ค่ะ
เท้าที่แตกเนี่ยภายใน2วันก็หาย
อืม
เราไม่ต้องถามนะว่าหน้าแตกใช้ได้ไหม
อืม <laughs>
นะเพราะว่าเท้าแตกยังทาหายอ่ะ
<laughs> เอออาจารย์ว่าไปเนี่ยบางคน
ค่ะค่ะ เออ
ใช่ไหม
ปอกกล้วยเสร็จปุ๊บถูหน้าเลย
ถูกนะเดี๋ยว
ได้เลยรู้ไหมว่าเปลือกกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันเป็น whitening
ฮะ
ฮะ
ทาแล้วหน้าขาว
เหรอฮะ
แต่ถ้าทาเสื้อนี่กลายเป็นสีออกน้ำตาล
อืม
นะฮะ
อืม
ยาง
อาจารย์คุณหมอนพดลจากจุฬาท่านเอาไปสกัดทำ whitening เพราะนั้นเนี่ยเห็น
ค่ะ
อืม
ไหม
อ่า
ของดีๆเรามีเยอะเพราะนั้นเรื่องของความดัน
ครับ
ค่ะ
จะให้ความดันลดความดันเป็นปกติอาหารคือ
ค่ะ
ยา
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องกินพวก น้ำมะพร้าวอ่อน
อืม
อืม
เนื้อมะพร้าว
ครับ
ค่ะ
กะทิ
ฮะ
น้ำมันจาก มะพร้าวบ้างเพราะว่าน้ำมันพวก
ครับ
อ่า
นี้เนี่ยเป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่เข้าไปช่วยละลายไอ้ก้อนแข็งๆในหลอดเลือด
ค่ะ
อืม
ทำให้
อ๋อ